รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
Foodaholic วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดื่มกาแฟสูตรเฉพาะที่มีกลิ่นหอมชวนให้หลงใหล พร้อมกับเค้กและขนมหวานแบบพิเศษเนื้อนุ่มๆ ชุ่มเนย กับ สี่ ร้านดังที่คุณไม่ควรพลาด ปิดท้ายความอร่อยด้วยเมนูของหวานสุดน่ารัก จากเชฟหนุ่มอารมณ์ดี รับรองว่าใครที่ดูรายการเราวันนี้ จะต้องกลายเป็น Coffee and Dessert Lover แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะพาท่านผู้ชมแล้วน้องปั้นไปหาของกินอร่อยๆกันแล้ว
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าพวกเราจะรอคุณผู้ชมอยู่ที่รายการ Foodaholic คนชอบกิน
นี่น้องปั้นชอบกินกาแฟปะ
โอ้โหที่สุดเลยค่ะยิ่งแบบจิบกาแฟร้อนๆนะแล้วก็แบบอยู่ในร้านที่แบบบรรยากาศสวยๆแบบหืมเลิศมากที่สุด
โอเคงั้นน้องปั้นกับคุณผู้ชมเนี่ยต้องเตรียมท้องรอไว้เลยนะคะเพราะวันนี้จะพาไปร้านอาหารที่แบบว่า
อืม
ชิลๆแบบบรรยากาศดีๆเพราะว่าธีมของเราวันนี้ก็คือ Coffee and Dessert Lover เลย
โอ้แค่ฟังชื่อเราก็แบบวันนี้ต้องเป็นวันที่ฟินอีกวันหนึ่งมากๆแน่
แน่นอนเพราะว่ามีทั้งขนมเค้กแบบกาแฟมีชาแบบโอ้ยฟังแล้วแบบเอ้ยอยากไปแล้ว
ๆอุ้ย ใช่แล้วแบบร้านจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยมันแบบน่ารักแน่นอน
ใช่ แน่นอน
โอเคสำหรับร้านแรกวันนี้นะคะ ที่จะพาทุกคนมาชิมกาแฟและขนมอร่อยๆ นั่นก็คือร้าน มิสเตอร์ Bean Coffee Shop นั่นเอง สาขาทองหล่อนะ
ใช่แล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็ได้หยิบเอา character นะของทั้ง character ที่เคยเป็นทั้งตัวการ์ตูนแล้วก็ตัวละครในภาพยนตร์มาด้วยนั่นก็คือมิสเตอร์บีนนั่นเอง
ใช่แล้วใช่แล้วก็จะ บอกว่าร้านนี้แบบว่าเออมันหาไม่ยากเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างซอยสี่ระหว่างกึ่งกลางซอยสี่กับซอยหกแล้วก็ร้านมันจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าเขาจัดร้านแล้วก็ตกแต่งร้านข้างนอกแบบเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครมากใครมาถึงเห็นก็จะแบบเป็นจุดแบบสะดุดตาของทุกคนเลยใช่ไหม
หรือว่าจะมาด้วย บี ที เอส ก็ได้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่นั่งมาสถานีทองหล่อนะ แล้วก็อาจจะแบบต่อรถเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
ใช่หรือว่าสำหรับคนที่เอ่อมีรถส่วนตัวมานะคะก็จะแนะนำว่าเข้าทางเส้นสุขุมวิทเนี่ยตรงมาเรื่อยๆก็คือสุขุมวิทห้าสิบห้าเข้ามาตรงมาเรื่อยๆแล้วก็สังเกตขวามือแล้วก็จะเห็นเอ่อ Marketplace ก่อนร้าน มิสเตอร์ Bean เนี่ยอยู่ข้างๆ Marketplace เลยก็จะหาไม่ยากค่ะคือเลยซอยสี่มานิดนึงก็จะเห็นร้าน มิสเตอร์ Bean เลยใช่
แต่ว่าตอนนี้นะ ปั้นว่าเราไปหม่ำกันเถอะ เนี่ยได้เวลาอร่อยแล้วไป
ใช่ไป ลุกแล้ว
ไปทานกันเถอะ
go
let's go
มาเร็ว
ไปเร็ว
นี่ป้ารู้เปล่าว่าจุดเริ่มต้นของร้านกาแฟร้านเนี้ยเกิดจากวัยรุ่นสองพี่น้องเนี้ยอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
โอ้ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่ทับแล้วไงต่อ่
ใช แล้วเนี่ยรู้เปล่าว่าคนพี่อ่ะพี่พี่รู้ว่าปันต้องรู้จักแน่
อืม ใครนะบ้าว่าต้องเป็นแบบพิธีกรแน่เลยไม่ก็นักแสดงนั่นไง
ๆใช่ ถูกต้องเออยากรู้ไหมว่าใคร
ใครคะพี่ทับ
อลิสทอยนั่นเองรู้จักปะ
อ๋อพี่อลิสทอยก็เคยดูผลงานของพี่เขาอยู่ค่ะและที่สำคัญนะป้าว่าที่ร้านเนี้ยเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเนี่ยเพราะว่าทางเค่รื่องดื่มนะแล้วก็เบเกอรี่เนี่ยอยู่ในรูปแบบของ
อืมอืม ใช
all day breakfast
โหจริงเหรอ
ใช่แล้วรวมถึงของหวานเนี่ยก็ยังเสิร์ฟจากเตาในครัวนะแบบ
โอ
สดๆร้อนๆเลยแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศค่ะ
้ ใช่
แบบน่ารักสดใสมีชีวิตชีวามากๆเหมาะกับการมา hang out แบบวัยรุ่นแล้วก็ครอบครัวมากๆเลย
ใช่แล้วก็
โอ้
หุย
ยอาหารมาแล้ว
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะ
เป็น chili egg white omelette
อ๋อและอันเนี้ยล่ะคะ
เป็น Miss Wicked Old Fashioned
โอ
English breakfast
้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะนี่เขาบอกว่าแต่ละจานเนี่ยเขาจะมี
อืม
story ของจานนั้นเลยนะเนี่ยอย่างของพี่เนี่ยเป็นของคุณป้าที่มิสเตอร์บีนอยู่ก็คือในอพาร์ตเมนต์นั้นนะเป็นคุณป้าที่คุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบเนียบๆอะแบบทุกอย่างต้องเป๊ะอาหารพี่เลยแบบเป๊ะมากก็จะมีแบบไข่สองฟองมีเห็ดมีเบคอนมีไส้กรอกมีขนมปังเห็นไหมมีมะเขือเทศด้วยคือครบเซตมากอะ
หืม อืม ส่วนของป้านะคะก็จะเป็นไข่ขาวเป็นออมเล็ตไข่ขาวนะแล้วก็ไม่มีไข่แดงที่สำคัญ้
โอ จริงเหรอทำไมถึงไม่มีไข่แดงอะ
เพราะว่าแบบ healthy รักสุขภาพไงแบบนี้
สำหรับสาว healthy แบบสปอร์ตอะไรหน่อยก็กินอย่างนี้เลยจะได้ไม่อ้วน
ใช่ หรือจะมากับแฟนก็ได้นะคะที่เล่นกล้ามก็จะแบบไม่ชอบไข่แดงอะไรอย่างนี้ถูกต้องแล้วมาชิมกันดีกว่าเนาะโอเค
เออเออเออใช่อ่ะถูกถูกถูก นี่ ใช่เรามาชิม
อ่ะ เอาไหมมันก็ คือมันได้พี่ว่าไส้กรอกของเขาจะไม่เหมือนใครตรงที่ว่าของเขาข้างในมันจะมีเครื่องเทศนิดนึงอ่ะไทย
อืม
มีพวกผักอย่างเงี้ยอยู่ข้างในเหมือนแบบเอาไป mix แล้วเอามาแบบทำเป็นไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะลองชิมกับขนมปังที่เขาให้มาด้วย
อืมคือ แบบรู้สึกแบบกินเข้าไปไม่ไม่ไม่เหมือนไข่ขาวอ่ะ เพราะมันนิ่มแล้วแบบเหมือนละลายในปากกินเข้าไปแบบได้ความหอมของเนี่ยพริกไทยเนย
ขนมปังเขาก็อร่อยนะคะเพราะว่าขนมปังเนี่ยเป็นแบบขนมปังปิ้งแต่ว่า ปั้นสังเกตว่าเนี่ย
ปิ้งกำลังดีใช่ไหม
ปิ้งกำลังดีมากๆไม่ไม่เกรียมจนเกินไปแล้วก็เหมือนกรอบนอกนุ่มในเลยทีเดียว
ใช่ป่ะ เออ นี่ หน้าตามันอาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติมันไม่ธรรมดาจ้าจะบอกให้ โอ้
โอ
อืม
้
แล้วนี่อะไรอะคะ
น่ากินมากๆเลย
มูชิ
ชีสเค้กวู้
โอ้
นี่ของเขาแบบข้างบนแบบ
อันนี้เป็นกาแฟ signature อันนี้เสบียง signature
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรอะ
คาปูชิโน่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อัน อันนี้ชื่อเมนูอะไรอีกทีหนึ่งได้ไหม
บราวน์คาสเซิล
Brown Castle
Brown Castle
นี่เขาบอกว่าสองเมนูนี้เป็นแบบ best seller ของร้านนี้เลย
อืมชีสเค้กนี่แบบดูน่ากินมากๆเลย
ใช่ มันแบบจุบุมากแบบมันชิ้นเล็กมากอะ
บราวนี่ของป้านะเนี่ยแบบมีมัชเมลโล่อยู่ข้างบนด้วย
มันกินอะไร จริงเหรอ
ใช่แล้วป้าว่ามันต้องเป็นแบบเหมือนแบบเป็นแบบ s'more แน่เลยคือแบบเหมือนเขาต้องเผาไฟข้างบนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไอศครีมแล้วก็ที่สำคัญคือมีเหมือนคุกกี้
อืมอืม ใช่ นี่
crumble ข้างล่างไอศครีมด้วยอ่า
จริงเหรอ กินแล้วนะ อืม อืม
อืม
อร่อย
ของก็อร่อยมากๆเลย
คือชีสเค้กเขาที่ว่ามันไม่หวานเกินไปอ่ะแม่เนื้อมันละเอียดมาก
ใช่
มันหวานมันนิด
เนื้อเบามากแล้วก็แบบ
ๆใช่
รู้สึกว่าแบบมันรสเปรี้ยวของมันเนี่ยไม่ได้มากจนเกินไปเพราะชีสเค้กที่อื่นเนี่ย
มันจะเปรี้ยวนำใช่ไหม
พอทานไปปุ๊บโอ้โหเปรี้ยวนำเลยนี่พี่ทับต้องลองของปั้นเลยค่ะ
อร่อย อ้าว อืม อร่อยอ่ะ
ครบเลยไหม
เหมือนแป๊บนึงนะเหมือนมีกลิ่น cinnamon เล็กๆด้วยอะ
ใช่แล้วเพราะว่าปั้นว่าตรงคุกกี้ crumble ตรงนี้มันจะแบบมีกลิ่น cinnamon นิดนึงถูกต้อง
มีนิดนึงใช่ไหม แล้วอะ ตรงมัชเมลโล่ก็เหนียวเหนียวอะไรเข้ากับบราวนี่มาก
ใช่แล้ว
แล้วไอศกรีมนี่แบบโอ๊ยกินแล้วชอบมากอะปั้น
บอกแล้วจานปั้นนี่เด็ดจริง
มากิน อร่อยไม่น่าละมันเป็น best seller ของที่นี่
ๆใช่แต่ชีสเค้กก็อร่อยนะปั้นว่าถ้าเกิดใครมาร้านนี้เนี่ยไม่ควรที่จะพลาดสั่งสองเมนูใช่แล้ว
ใช่ แนะนำ สองเมนูนี้เลยแนะนำมากค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานะได้อิ่มอร่อยกับทั้ง all day breakfast แล้วก็ขนมหวานไปแล้วถ้าเกิดว่าใคร่อยากจะมาช็อปน้องหมีน่ารักน่ารักแบบนี้กลับบ้านก็คือมาช้อปปิ้งกันที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช ใช่นี่เลย ใช่ เพราะในร้านเขาก็มีอยู่แล้ว
ใช
แล้วสำหรับคนที่อยากหาบรรยากาศร้านนั่งชิลๆมีกาแฟจิบด้วยนี่ก็แนะนำร้านนี้เลย
่ อืม ต้อง
มิสเตอร์ Bean Coffee Shop ค่ะ ที่สาขาทองหล่อ แล้วก็มีอีกสองที่นั้นก็คือเกษตรนวมินทร์กับสยามสแควร์ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ สะดวกมากๆเลยเนาะอยากใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย
ใช่ แล้วร้านเขาก็จะเป็นแบบสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารัก แล้วก็มีแบบตุ๊กตามีเยอะจริงๆแบบสำหรับแบบแฟนพวกมิสเตอร์บีนอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือแค่ร้านร้านเดียวนะ
ร้านนี้ร้านเดียว
แต่ว่า
เดี๋ยวเราดูว่าร้านที่สองเราจะเป็นอะไร ไปตามกันดูเลยดีกว่า
ใช่แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยร้านร้านต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นแบบสโคนแล้วก็เป็นแบบกาแฟสไตล์ญี่ปุ่น Japanese อะไรอย่างนี้
จริงเหรอ ว้า วตื่นเต้นแล้วอะโอเค
แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะอดใจรอแป๊บเดียวค่ะ
ใช่อย่างนี้เราไปช็อปต่อกัน
ไป
อืม